วันนี้เรามาที่ Sheep Vil ฟาร์มแกะอุบล โอ้โห กระต่ายเยอะเลย กระต่ายเยอะเลยครับ โอ้โห น้องเทเลย น้องให้อาหารอยู่ข้างบนนะ มีแก้วจ๋าด้วยกู๊ด ไหนแก้วจ๋าอยู่ไหนนะ ระวังนะครับ เห็นแก้วจ๋าไหมลูก โอ้โห นั่นไง แก้วจ๋าเลย โอ้โห ให้อาหารมันหรือยังมีอาหารหนูไหม มีหนูแฮมสเตอร์ด้วย โอ้ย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 
เอาค่อยดึงเลยบอก
โอ้โห น้องป้อน
บอก
ไม่แย่งกันนะคุณกูดบอกไม่แย่งกันนะ
เอายาวๆถึงไหม ไว้เอายาวๆให้เอายาวๆให้เอายาวก่อน
โอเค โอ้โหโอ้โห
ยาว
อาลีโอให้เลยลีโอ โอ้ โอ้โอ้ยค่ะ กินแครอทเลยเนาะน้องกูดให้อาหารแกะสนุกเลยครับ
เอายาวๆนะครับเอายาวๆนะครับเอาให้แล้วก็ปล่อย
พี่อุ๋มแบกอะไรบ้างคะ <laughs> มีม้าด้วยนะ อืม
นะ
มี
จับปะ
กูด ม้ามันร้องยังไงลูก ที่มีอีกัวน่าด้วย น้องให้อาหารไก่กู โอ้คอกคอกคอกเลย
เอาน้องจับจับเทล บ่แม่นอันนั้นอาหารปลา
โอ้โห เก่งมากเลย กูดกูดกับลีโออยู่ไหนนะ กูดอยู่ไหนนะ กูดกูดอยู่ไหนนะจะเอ๊ะ
แม่ อัน พยายามโตลงไปงงเลย
กูดกูดให้อาหารปลาครับ